สุขสวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้พา ท่านมาดู ต้นพยุงนะครับ ที่ปลูกไว้เมื่อ หลายปีก่อนนะต้นนี้น่าจะประมาณสัก 4-5 ปีนะครับ ดูนะดูความใหญ่นะครับ นะ ความใหญ่ก็ พอสมควรนะครับ ความสูงจาก พื้นดินนะครับ พื้นดินเนี่ย ขึ้นไปก็น่าจะประมาณสัก ตรงประมาณ สัก2 เมตรนะครับ ตรงนี้เราปลูกในหลุมเมื่อก่อนเราทำเป็นหลุมพอเพียงนะครับ นะ ถามว่าหลุมพอเพียงคืออะไรหลุมพอเพียงก็คือ เป็นหลุมที่ ปลูกนะครับ พืชหลากหลายชนิดนะครับ เราทดลองทำนะครับ ก็จะมีตอนนี้ที่เหลือก็จะมี มะขาม นะครับนะเป็น พืชสวนแล้วก็มี ต้นพยุง นะครับ ซึ่งเป็นไม้ เศรษฐกิจหรือจะเรียกว่าไม้ใช้สอยก็ได้นะครับนะ ในหลุมตรงนี้นะเมื่อก่อนเราขุด กว้างลึกยาวประมาณสัก50 เซนติเมตรนะครับ ตรงกลางปลูกกล้วยนะครับตรงกลางปลูกกล้วย นะครับ ข้างๆก็ปลูก มะขาม ปลูกไม้พยุงนะครับ ปลูกมะละกอ ปลูกเพกานะครับ แต่ว่าตอนนี้ เหลือแค่2 อย่างนะครับนะเหลือแค่2 อย่าง เดี๋ยวเราไปดู ต้นอื่นๆบ้างนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ว่า สูงใหญ่ขนาดไหนนะครับ สูงใหญ่ขนาดไหน อันนี้เป็น ขมิ้นขาวนะครับ ขมิ้นขาวนี่ปลูกมาหลายปีแล้วนะครับ ปลูกมาหลายปีแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้ ขุดสักทีนะครับ เดี๋ยวก็คงต้องขุด นะครับ คงต้องขุดมาใช้ ตรงนี้คือ ต้นกระท้อนนะครับนะต้นอื่นตายเหลือแต่กระท้อนนะครับ กระท้อนนี่ได้กินลูกแล้ว นะครับ กินลูกแล้ว อันนี้ทางนี้เป็นต้น พยุง นะครับนี่ต้นพยุงนะครับ ก็ปลูกเป็นลักษณะเดียวกันเป็นหลุมพอเพียงนะครับ แต่ที่เหลือก็จะมีกระท้อน นะครับ เหลือพยุงส่วนมากก็จะเหลือพืชสวนนะครับ หลังจากที่ปลูกไปสักระยะหนึ่งก็จะเหลือพืชสวนกับ ไม้ใช้สอย นะครับ หรือว่าไม้เศรษฐกิจ นะส่วนพวก กล้วยต่างๆก็ ตายไปแล้ว แต่ต้นนี้กล้วยยังเหลือนะครับนะเราก็ไม่ตัดทิ้ง นะปล่อยไว้ อันนี้เป็นไม้พยุงนะครับ ต้นนี้ก็โตได้ในระดับหนึ่งนะครับ โอ้ยหน่อแน่ๆเลยนะใหญ่มาก สูงใหญ่ดีนะครับเนี่ย สูงประมาณสัก3 เมตรได้นะครับ3 เมตร ทางนี้ ก็เป็นพยุงอีก นะครับ อันนี้เหลือมะขามมะขามไม่โตนะครับ พยุงโต เพกาโตนะครับ กล้วยตาย นะเหลือ3พยุงก็ โตดี นะครับโตดีเหมือนกัน นะ โอเคนะครับนะ ที่ ปลูกไว้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ